นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
มาแล้วมาแล้วโปรเด็ดยกแก๊งมา 4 จ่ายแค่ 3 ทานบุฟเฟ่ทะเลไม่อั้นเพียง 399 บาท ไม่จำกัดเวลา มีบริการน้ำเติมฟรี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ที่ร้านภูเก็ตซีฟู้ดบุฟเฟ่ทะเลเผา ร้านอยู่ในโครงการตลาดพีทีทีปาร์คมอลเพียงเห็นรถโฆษณาแล้วถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วโชว์ให้พนักงานเมื่อชำระเงิน อย่าลืม โปรเด็ดยกแก๊งมา 4 จ่ายแค่ 3 ทานบุฟเฟ่ทะเลไม่อั้นเพียง 399 บาท ไม่จำกัดเวลาพร้อมมีบริการน้ำเติมฟรีที่ร้านภูเก็ตซีฟู้ดบุฟเฟ่ทะเลเผา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ร้านอยู่ในโครงการตลาดพีทีทีปาร์คมอลแล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
ปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ